สวัสดีครับ ผมเช่จาก Channel Chlorella Betta นะครับ ก็ มาต่อกันเลยในหัวข้อของสายหมักใช่ไหมครับ ในหัวข้อหลักของเราก็คือสายหมักเนาะเมื่อกี้ผมก็เกริ่นไปแล้วนะว่าสายหมักเนี่ยหลักการมันคือยังไง งั้นก็จะย้ำให้ฟังอีกสักครั้งละกันว่าหลักการมันเป็นยังไง นะครับ ก็ หลักการมันก็ เราจะเพาะจุลินทรีย์ยังไงนะครับ เราเป้าหมายของการทำสายหมักก็คือ ต้องการ ขยายพันธุ์ต้องการที่จะเพาะจุลินทรีย์เพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงไรแดงนะครับ เพาะยังไงสมมุติเรามีบ่อใบหนึ่งอย่างเงี้ย ผมก็ใส่สารอินทรีย์ลงไปนะครับใส่สารอินทรีย์ลงไปหน่อยนึง นะ สมมุติว่าเป็นแป้งแล้วกันสารอินทรีย์มีหลายตัวนะครับ แป้งนะครับลำ กากถั่วเหลืองปลาป่นอย่างเงี้ย อะไรที่มาจากร่างกายมนุษย์อย่างเงี้ยเรารับเป็นสารอินทรีย์ได้หมดเลยเอาผมใส่แป้งใส่ลำไปหน่อยนึง เติมน้ำลงไปผมเติมน้ำลงไปเต็มเลย นะแล้วผมก็ปิดฝามันซะ แค่นี้ฮะมันก็เกิดการหมักตัวนะครับแล้วถามว่าจุลินทรีย์มาจากไหนอ่ะ ผมบอกงี้นะว่า จุลินทรีย์เนี่ยในอากาศที่เราหายใจเข้าไปอ่ะมีฮะ ไม่มีมากมีน้อยไม่รู้แต่มีบนมือของเราเนี่ย ที่เขาบอกว่าอย่าเอามือเข้าปากอ่ะเดี๋ยวโดนเชื้อโรคเงี้ยจริงฮะถ้าคุณเอากล้องจุลทรรศน์มาส่องเงี้ยมีจุลินทรีย์มีแบคทีเรียมียีสต์มีเชื้อรานะครับเต็มไปหมดเลย เงี้ย เพราะฉะนั้น จุลินทรีย์วาร์ปได้จุลินทรีย์หายตัวมาในบ่อในขวดของเราเนี่ยได้แน่นอนไม่ต้องมีหัวเชื้อจุลินทรีย์เริ่มต้นที่ จะเพาะจุลินทรีย์นะมันต่างกับไรแดงนะไรแดงมันไม่สามารถ จะหายตัวมาแบบนี้ได้เพราะว่าตัวมันใหญ่นะครับไอ้ใหญ่นี่หมายถึงว่ามันใหญ่กว่าจุลินทรีย์มากนะฮะจุลินทรีย์นี่มันเล็กขนาดที่ว่า มันไปอยู่ตรงไหนก็ได้เรามองไม่เห็นนะฮะ แค่นี้แหละฮะแล้วเราก็หมักทิ้งเอาไว้นะครับ ทีนี้หมักยังไงล่ะ หมักยังไงเหรอ ไม่ยากครับหมัก เก็บเอาไว้ที่อุณหภูมิ ประมาณ20แล้วกันนะครับ20-30 องศาครับแค่นั้นพอแล้ว ถ้าหมักไว้ในที่เย็นอย่างเงี้ยมันก็โตช้านะครับจุลินทรีย์มันจะโตได้ดีในช่วงประมาณ30 องศาแล้วกันประมาณนี้แหละ30 35ทีนี้ร้อนเกินมันก็ตายเหมือนกันนะฮะ ก็เอาสัก30 องศากำลังดีก็ อุณหภูมิบ้านเราอะครับไว้ในบ้านไม่ต้องไปตากแดดนะมันตายแน่ฮะถ้าตากแดดเนี่ย ไว้ในบ้านนี่แหละไว้ในที่มืดๆอย่างเงี้ยไม่ต้องโดนแสง มันจะโตได้ดีอย่างเงี้ย ถ้าให้มันโตเร็วหน่อยก็น้ำอุ่นๆนะฮะประมาณ30อย่างเงี้ยแต่ ผมไม่แนะนำให้เอาไปตากแดดนะแบบนั้นมันจะร้อนเกิน30แน่ๆผมว่าไว้ที่อุณหภูมิห้องนี่แหละ เดี๋ยวมันก็โตมันเองอะฮะหมักทิ้งเอาไว้24ถึง60ชั่วโมงนะฮะอันนี้เป็นตัวเลขที่กรมประมงให้เอาไว้ในบทความ การทำอาหารสมทบเพาะไรแดงถ้าคุณลองไปอ่านดูนะ หมักทิ้งเอาไว้ประมาณ1คืนถึง3คืนถ้าเกิน3คืนจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเพิ่มจำนวนมากเกินไปนะครับจุลินทรีย์เนี่ย เมื่อกี้ที่บอกว่าใส่แป้งนะครับใส่น้ำนะครับแล้วมันก็จะมีจุลินทรีย์ขึ้นเพิ่มขึ้นมาทีละนิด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  พอถึงเวลามันก็จะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับถ้าเกิน3วันเนี่ยมันจะเยอะเยอะเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นควรหมักที่1ถึง3คืนนะครับหมัก1ถึง3คืนแค่นี้นะครับ อุณหภูมิที่ใช้หมักก็ประมาณ30องศานะฮะอุณหภูมิห้องทั่วไปนะครับ ตั้งไว้ในบ้านมุมไหนก็ได้นะครับตั้งเอาไว้ตั้งขวดที่เราหมักเอาไว้ แล้ว วัตถุดิบวันนี้เรื่องหลักเลยที่จะพูดก็คือวัตถุดิบนะครับ ไอ้เรื่องปัจจัยพวกนี้ผมว่าไม่ยากนะครับผมก็เลยไม่ทำคลิปเหมือนตอนน้ำเขียวตอนที่พูดเรื่องปัจจัยการเจริญเติบโตของน้ำเขียวและไรแดงนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากรู้จริงจังว่าแล้วเดี๋ยวเอาไปทำกับไรแดงเนี่ยมันจะต้องไรแดงมันจะโตได้แค่ไหนเนี่ย ย้อนกลับไปดูในเรื่องของปัจจัยนะครับที่ทำให้ไรแดงอยู่รอดได้ ในบ่อเพาะเลี้ยงอย่างเงี้ย ตัวนั้นจะละเอียดมากกว่ามากนะครับ ทีนี้มาดูวัตถุดิบดีกว่าวันนี้เรามาพูดเรื่องวัตถุดิบที่จะเอามาใช้ทำอาหารหมักนะครับอาหารสมทบอาหารเสริมมันคือสิ่งเดียวกันผมขอเรียกรวมเลยว่าเป็นสายหมักนะครับในกลุ่มผมเรียกกันเล่นๆว่าสายหมัก เราใช้อะไรมาทำดีล่ะไอสารอินทรีย์ที่คุณเช่พูดถึงเนี่ย คุณจะใช้อะไรมาทำดีล่ะ ผมขอดูโพสแป๊บหนึ่ง <laughs> ผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับแต่ว่าผมก็ไม่เข้าใจนะผู้เชี่ยวชาญเขา ทำไมไม่เห็นมาพูดให้คนเขารู้เรื่องเลยที่ไปเขียนอะไรไม่รู้บ้าบอนะครับอ่านยากวุ่นวาย ผมสรุปให้ฟังนะครับจากที่ประมง พูดเรื่องอาหารสมทบเนี่ยมันก็จะมี ลำข้าวนี่แหละครับลำละเอียดเนี่ยครับ ลำข้าวครับ ปลาป่น นะฮะ กากถั่วเหลือง นะครับ ไอ้พวกเนี้ยผมจัดอยู่ในโหมดอาหารสัตว์นะครับอยู่ในประเภทอาหารสัตว์ครับ เพราะว่าอาหารสัตว์เนี่ยมันประกอบด้วยลำปลาป่นและกากถั่วเหลืองเป็นองค์ประกอบหลักครับไม่ว่าจะเป็นอาหารปลาที่เป็นเม็ดๆอาหารหมูนะครับที่เป็นเม็ดอาหารไก่นะครับ นะเขียนให้ซะหน่อย อาหารไก่อาหารหมูนะครับอาหารปลา ปลาดุกอาหารกบนะครับไอ้พวกอาหารเม็ดพวกนี้ที่ปรุงขึ้นมาเป็นอาหารเม็ดอ่ะ ที่ทำขายกันอ่ะมันมีส่วนผสมของรำข้าวปลาป่นแล้วก็กากถั่วเหลืองนะครับในอัตราส่วนต่างๆนะถ้าเป็นหมูนมอย่างเงี้ยก็อาจจะมีรำเยอะหน่อยปลาป่นน้อยหน่อยถ้าเป็นอาหารเป็ดอาหารไก่อย่างเงี้ยอาจจะมีส่วนผสมของ ปลาป่นเยอะหน่อยนะครับเพราะมันบำรุงไข่แดงมั้งของเป็ดที่ออกมาอันนี้ก็ไม่ได้ศึกษาละเอียดมากนะแต่ผมบอกคร่าวๆว่าเนี่ย มันมีพวกนี้เต็มไปหมดเลย แล้วก็วัตถุดิบที่จะใช้ทำสายหมักตัวต่อไปที่ผมศึกษามาก็จะมีอามิครับ อามินะครับ แล้วก็กากน้ำตาลก็ได้นะครับ มีอามิกากโอ้ยเขียนไม่พอเดี๋ยวนะมีอะไรอีกอะมี ยีสต์มียีสต์ นะครับยีสต์ทำขนมนี่แหละยีสต์ที่เป็นผงๆนะผมถามผมว่ายีสต์คืออะไรผมก็บอกว่ายีสต์ที่เอาไว้ทำขนมอะครับที่เป็นผงๆที่ไปซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับไปซื้อที่โลตัสบิ๊กซีอุ้ย tie-in <laughs> ซื้อที่ตามห้างสรรพสินค้าครับไปร้านทำขนมก็ได้นะครับไปขอเข้ามาก็ได้ที่จากร้านเบเกอรี่พวกนี้นิดเดียวนะครับเราใช้ไม่เยอะ แล้วก็อาจจะเป็น EM นะครับ EM คืออะไรวะ EM ก็เป็น จุลินทรีย์นะครับเป็น หัวเชื้อจุลินทรีย์เป็นสายพันธุ์จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะครับ พวกนี้ หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เกษตรทั่วไปนะครับ ร้านขายปุ๋ยต้นไม้ร้านขายต้นไม้อย่างเงี้ยมีอยู่แล้วกากน้ำตาลร้านขายต้นไม้มีนะครับอามิตัวนี้ลำบากหน่อยนะครับก็ ที่เพจผมมีนะแต่ผมไม่ได้บอกว่าที่อื่นไม่มีนะก็หาซื้อดูใน ผมเห็นส่วนใหญ่ก็บน Facebook อะครับก็จะมี คนที่เขาขายชุดเพาะไรแดงชุดเพาะน้ำเขียวชุดขยายคอเลล่าอย่างเงี้ยเขาก็มีขายครับราคาก็ว่ากันไปเนาะ อาหารสัตว์พวกนี้ก็ให้ไปซื้อ ร้านอุปกรณ์เกษตรนะครับ ถ้าหาลำหาปลาป่นไม่ได้นะก็ผมแนะนำว่าให้ไปซื้อ อาหารปลาครับอาหารปลาในห้างนี่แหละไอ้พวกนี้ก็จะมีส่วนผสมของลำปลาป่นอยู่แล้วนะถ้าหาไม่ได้จริงๆนะแต่ผมคิดว่านะครับส่วนใหญ่ไปซื้อร้านอุปกรณ์เกษตรอะ ไปหาพวกอาหารปลาดุกอะไรพวกเนี้ยจะดีกว่าอาหารปลาดุกนะอาหารหมูอะ อย่าไปใช้พวกซากุระอะไรอย่างงี้นะไม่ใช่มันใช้ไม่ได้นะอาหารหมาอาหารแมวไม่ใช่มันใช้ไม่ได้นะมันแพงครับ มันราคาสูงนะแล้วก็คุณค่าทางอาหารมันค่อนข้างน้อยส่วนใหญ่มันจะมีแต่ลำมันไม่ค่อยมีปลาป่นกับกากถั่วเหลืองในนั้น ส่วนคนที่หากากถั่วเหลืองหาปลาป่นหาลำได้โอเคเลยคุณใช้ไปเลยนะครับเต็มที่ แล้วก็วัตถุดิบที่ต้องใช้ครบหรือยังวะครบแล้วครับมีอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำนะครับ น้ำนะฮะ ต้องมีน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวกล้องโฟกัสไม่ว่า ตึ๊บโอเค ทีนี้ เฮ้ยแม่งเต็มไปหมดเลยใช้ตัวไหนดีอะพี่เช่ คนที่หาอามิอามิได้ใช้อามิอามิไปนะครับคนที่ใช้กากน้ำตาลก็ใช้กากน้ำตาลไป <coughs> คนที่หาปลาป่นไม่ได้ใช้ลำใช้กากถั่วเหลืองแทนก็ได้นะครับใช้ไป คนที่ ง่ายๆนะคนแบบผมนี่แหละฮะคนขี้เกียจอย่างผมอย่างเงี้ยผมเลือกใช้อาหารปลาดุกครับตัวเดียวจบมีตัวนี้ครบหมดแล้ว ผมก็ใช้อาหารปลาดุกซะจบ แล้ว ใช้เท่าไหร่อะไรยังไงล่ะ ผมเคยเขียนบทความนี้ไปแล้วล่ะ แล้วก็ตัวเลขที่ประมงให้มันก็มีอีกแบบนึงนะแต่ผมสรุปไว้ตรงนี้ว่า ตัวเลขที่คุณควรจะใช้เนี่ยคือ น้อยกว่าหรือเท่ากับ4ช้อน ชาครับ ลืมบอกไป <coughs> ไอ้4ช้อนชานี่ใช้กับอะไรล่ะตอนนี้ผมกำลังจะให้คุณทำ บ่อที่มีน้ำ20ลิตรนะครับ ขออภัยครับลืมบอกตอนต้นคลิปตอนนี้เราคุยกันที่20ลิตรนะเราทำบ่อขนาด20ลิตรเนี่ยมีน้ำอยู่20ลิตรเนี่ยเราจะหมักอาหารสัตว์ นะครับ4ช้อนชานะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ4ช้อนชานะครับอาหารพวกนี้น้อยกว่าได้ไม่เป็นไรนะครับ น้อยกว่านี่ก็คือจุลินทรีย์มันก็เกิดน้อยลงถูกไหมแต่ถ้ามันมากกว่านี้จุลินทรีย์เกิดมากเกินไปอย่างเงี้ยพอเราลงไปอยู่ในบ่อแล้วเนี่ย <coughs> น้ำก็จะเน่าเร็วเกินกว่าที่ เราจะควบคุมได้นะครับไรแดงก็จะตายครับผม โอเคเราใส่อะไรล่ะไอ้4ช้อนชานี่ใส่อะไร จริงๆในประมงอ่ะในบทความประมงอ่ะเขาให้ตัวเลขพวกนี้ไว้เป็นหน่วยน้ำหนักนะครับแต่ผมเอามาแปลงเป็นปริมาตรเพราะว่า มันง่ายต่อการที่คุณจะคำนวณนะครับคุณคงไม่จำเป็นจะต้องซื้อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวผมเอาไปให้ดูก็ได้ ฮัลโหลโอเค เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ววะพูดถึงเรื่องนี้ครับนี่ตัวนี้ ตาชั่งครับตาชั่งตัวนี้เอาไว้ชั่งอะไรเอาไว้ชั่งของเล็กๆครับ เนี่ยอย่างเงี้ยประมาณ10กรัมอย่างเงี้ยซึ่ง ถ้าคุณ ไม่ได้จะจริงจังกับการเพาะไรแดงหรือว่าเลี้ยงปลามากมายเนี่ยผมว่า ไม่จำเป็นเดี๋ยวผมคิดไว้ให้เป็นพวกช้อนชานะครับเป็นพวกช้อนชาช้อนโต๊ะอย่างเงี้ย คุยกันง่ายกว่านะครับแต่ว่าถ้าใครสนใจนะครับจะไปหาซื้อตาชั่งพวกนี้ก็ ตัวนี้ผมได้มาจาก Lazada ครับผมไม่ได้ขายนะครับ ไม่ได้โฆษณาให้ขนาดนั้นนะผมได้จาก Lazada แต่ว่า ไปหาดูใน Facebook อะฮะมันก็มีคนขายอยู่ตาชั่งพวกนี้ละเอียด ละเอียดดีนะตัวหนึ่ง 300-400 บาทนะครับถ้าใครจะลงทุนซื้อก็ซื้อไปแล้วก็ไปเล่นหน่วยน้ำหนักเนาะในการชั่งตวงอาหาร สัตว์พวกนี้นะฮะมันก็จะละเอียดกว่าการใช้ปริมาตรนะครับ แล้วก็ถ้าถามผมว่าหน่วยปริมาตรที่ผมให้ไปเนี่ยกับหน่วยน้ำหนักเนี่ย มันเท่ากันไหมเนี่ยผมบอกตรงๆเลยนะครับว่ามันไม่เท่ากันนะครับ ไอ ความถ่วงจำเพาะของสารแต่ละตัวเนี่ยไม่เท่ากันอยู่แล้วครับในปริมาตรเท่ากันอ่ะน้ำหนักมันไม่เท่ากันหรอกนะครับก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับ ตรงนี้ผมคิดมาให้แล้วนะครับเนี่ยแป๊บนึงนะฮะ ตรงนี้ผมคิดมาให้แล้วว่า ใส่ตัวใดก็ได้ในนี้เนี่ยที่ผมบอกไปเนี่ยประมาณน้อยกว่า4ช้อนชาหรือเท่ากับหรือประมาณ4ช้อนชาครับหรือน้อยกว่านี้ไม่มีทางเน่าแน่นอนนะครับผมทดลองมาหลายครั้งแล้วนะครับ คือผมทดลองกับนี่ไงผมก็เอาไปชั่งแบบละเอียดนี่แหละแล้วก็ลองทำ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  จนได้ว่า <coughs> มัน ไม่พลาดนะฮะก็มาเล่าให้ฟังนะแบบนี้ เอาละมาต่อกันเลยทีนี้คุณจะใส่อะไรล่ะได้หมดครับจะใส่อามิอย่างเดียว4ช้อนชาผสมน้ำก็ได้คุณจะใส่กากน้ำตาล4ช้อนชาผสมกับน้ำก็ได้คุณจะใส่อามิ2ช้อนชากับน้ำ กับกากน้ำตาล2ช้อนชาเป็น4ช้อนชาแล้วก็บวกน้ำแล้วหมักก็ได้คุณจะใช้ปลาป่น4ช้อนชาแล้วหมักก็ได้ก็ลองดูนะครับว่าหาตัวไหนได้แล้วก็ถ้าหาได้หลายๆอย่างเนี่ยผมแนะนำนะครับสูตรดั้งเดิมประมงอ่ะมันดีที่สุดแล้วเพราะเขาทดลองกัน มาจนสำเร็จแล้วก็คือใช้ลำปลาป่นกากถั่วเหลืองประมงบอกเราว่า ควรจะใช้ลำ1กรัมนะครับต่อปลาป่นลำ2กรัมปลาป่น1กรัมแล้วก็กากถั่วเหลือง1กรัมอัตราส่วนเนี้ยดีที่สุดนะครับแต่คุณก็ต้องไปซื้อตาชั่งถูกไหมครับคุณก็ต้องไปซื้อตาชั่งแบบที่ผมให้ดูเมื่อกี้ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย มันก็วุ่นวายเพิ่มงบประมาณอีกไม่ได้เลี้ยงปลาจริงจังก็ไม่ต้องไปซื้อหรอกครับก็เลี่ยงมาใช้หน่วยช้อนชาแบบนี้ช้อนชานะครับย้ำไม่ใช่ช้อนโต๊ะนะ ก็มีคนมาถามเหมือนกันว่าช้อนชานี่ ช้อนชากี่ช้อนชาแบบไหนช้อนชาแบบปริมาตรเท่าไหร่กี่มิลลิลิตรผมก็บอกว่าช้อนชามันมีไซส์เดียวบนโลกนะฮะก็คือ5มิลลิลิตรนะครับก็ไปเปิดดูใน Google นะเรื่องพวกนี้ไม่ยากนะครับถ้าผ่านป.3 มาได้เนี่ยผมว่า ไม่น่าจะมีคำถามนี้หลุดมานะ แต่ก็มีจนได้เนาะเอาล่ะไม่ว่ากันนะบางคนก็ ก็มึนๆเนาะก็ไม่ว่ากันแรกๆผมเข้ามาผมก็งงครับหน่วยพวกนี้ มันศึกษาได้นะตั้งสติดีๆค่อยๆฟังที่ผมพูดแล้วกันโอเค ถึงไหนแล้ววะ ลำปลาป่นกากถั่วเหลืองได้หมดนะครับมีตัวไหนเอาตัวนั้นนะครับยีสต์ใส่ทำไมนะครับ ในเมื่อคุณบอกว่าอยู่เฉยๆมันก็มีจุลินทรีย์ได้แล้วเราเติมยีสต์ไปสัก ตัว2ตัวนะครับเกล็ด2เกล็ดอย่างเงี้ย ก็ช่วยให้ไอ้บ่อหมักของเราเนี่ย มีจุลินทรีย์กลุ่มที่เป็นยีสต์นะครับจริงไหมเราก็จะได้คุมทิศทางของผลผลิตที่เราจะได้ก็คือจุลินทรีย์เนี่ยว่ามันควรจะเป็นยีสต์นะครับหรือว่าคุณจะใช้ EM ก็ได้หยดไปสัก 2-3 หยดอย่างเงี้ย คุณก็มั่นใจได้อีกระดับหนึ่งว่า ผลผลิตจุลินทรีย์ที่ได้เนี่ยเป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่ได้จาก EM เป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างดีนะฮะอะไรเงี้ย ถามว่า2ตัวนี้ไม่ใส่ได้ไหมก็ได้ก็บอกไปแล้วว่าได้เนาะก็มันก็เกิดอยู่แล้วแหละไอ้พวกจุลินทรีย์พวกนี้แต่ถ้าอยากจะได้แบบ ผลผลิตที่ ดีขึ้นนะฮะ มันดีขึ้นแค่ไหนเหรอผมก็บอกเป็นตัวเลขไม่ได้เนาะไม่เคยทดลองตรงนั้นเลย มันก็จะดีขึ้นอีกหน่อยนึงอ่ะเอาเป็นว่ามันได้ผลผลิตไรแดงเยอะขึ้นอีกนิดนึงนะครับสมบูรณ์ขึ้นอีกนิดนึงนะครับน้ำเสียช้าลงนิดนึงอย่างเงี้ยก็ใส่ EM ซะก็ใส่ยีสต์ซะนะครับแต่ว่าถ้าหายีสต์ไม่ได้หา EM ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรใช้แค่นี้นะครับ กากน้ำตาลเนี่ยมันถูกโลกกับ EM มากนะครับคือ EM เนี่ยไปเจอกับกากน้ำตาลเนี่ยมันจะย่อยกากน้ำตาลได้แบบโคตรสมบูรณ์เลยแล้วก็ ให้ผลผลิตออกมาส่วนตัวอามิอามิเนี่ยซึ่งผมใช้ประจำเนี่ยอามิอามิหยดลงไปในน้ำเนี่ยมันก็เพิ่ม จุลินทรีย์ที่มีอยู่เดิมในท้องถิ่นในแหล่งน้ำนั้นน่ะขึ้นมาได้มหาศาลละมันก็มีข้อดีของมันนะครับแล้วแต่เลยว่าใครจะเลือกตัวไหนเนาะสำคัญคือตัวเนี้ยที่ผมให้ไปว่าคุณจะทำบ่อที่มีน้ำเปล่าๆ20 ลิตรนะคุณก็ต้องหมักอาหารที่4ช้อนชา4ช้อนชากับน้ำเท่าไหร่4ช้อนชาบวกกับน้ำ1ลิตรนะครับน้ำเปล่า1ลิตร นะครับ หมักทิ้งเอาไว้นะครับหมักเท่าไหร่หมัก 1-3 คืนนะครับ หมักเกิน3คืนไม่ดีนะครับน้ำเสียนะครับหมักน้อยกว่า1คืนเกิดผลผลิตจุลินทรีย์น้อยไรแดงที่ได้ก็น้อยนะครับ แล้ว หลังจากนั้นทำยังไงหลังจากนั้นก็เอาไรแดงเอาจุลินทรีย์พวกนี้ไปปล่อยในบ่อที่มีน้ำ20 ลิตรแค่นี้เองครับแล้วก็ใส่ไรแดงลงไปนะครับแค่นั้นก็จบนะครับ โอเคประมาณนี้ครับ ผมเช่จาก Channel Chlorella Betta ขอบคุณครับ